เถิดแหล่งเรียนเพียรมันศึกษาหาไทยมัน หลักชีวันของเราคือหลักวิชา อีกคุณธรรมรอบรู้ชูแหล่งศึกษา สิทธิ์ตึงตราพระคุณปานเปรียบแผ่นฟ้า
ต่อไปเรื่องการเบิกเงินจากคลัง ตามมาตรา 43 การเบิกเงินจากคลังให้เบิกจ่ายเฉพาะในปีงบประมาณนั้นๆ กรณีไม่สามารถเบิกได้ภายในปีงบประมาณให้ขยายเวลาเบิกจ่ายจากคลังได้ เอาอีกแล้วครับ ไม่ตึงตัวนะครับ ไม่สามารถเบิกได้ก็ขยายเวลาได้ แต่เฉพาะรายการที่ได้ก่อนนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปี และได้กันเงินไว้แล้ว กันเงินไว้แล้ว การขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังขยายได้ไม่เกิน6 เดือน เว้นแต่ มีความจำเป็นขอตกลงกับกระทรวงการคลังขยายเพิ่มได้อีกไม่เกิน6 เดือน มีหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินอยู่สองหน่วยงานใหญ่ๆหนึ่งสำนักงบประมาณสองกระทรวงการคลัง ถ้าขยายเวลาเบิกเงินจากคลัง ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงการคลัง นะครับ ต่อไปการติดตามและประเมินผลตามมาตรา 47 หน่วยรับงบประมาณต้องมีระบบการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนการปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และให้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหาร การติดตามและประเมินผลใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหาร ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วย เปิดเผยต่อสาธารณชนด้วย จะติดตามเรื่องอะไรจะประเมินผลอะไรเดี๋ยวข้างหน้ามีครับ มาตรา 48 การประเมินผลสัมฤทธิ์ ในการประเมินผลสัมฤทธิ์ของการใช้จ่ายงบประมาณ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือตัวชี้วัดที่กำหนด ถ้าประเมินแล้วไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามตัวชี้วัด ให้ผู้อำนวยการจัดทำข้อเสนอแนะปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด และรายงานรัฐมนตรีเจ้าสังกัด อันนี้เป็นการแนะนำนะครับเป็นการเสนอแนะ แต่กรณีที่ไม่สามารถปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้ผู้อำนวยการรายงานต่อครม.เพื่อพิจารณาสั่งการอันนี้ ไม่สามารถปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด บอกให้แก้ไม่แก้ แก้ไม่ได้แก้ไม่ทัน แก้ไม่หมด พ้นเวลา ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ มีหน้าที่รายงานต่อครม.ให้ครม.พิจารณาสั่งการ นะครับ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่าย จำแนกเป็นประเภทประเภทดังนี้ตามมาตรา 14 นะครับ ตัวพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 63 ผมแนบไว้แล้วนะครับไปเปิดดูฮะ รูปร่างหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ดาวน์โหลดมาจากราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย ถือว่าเป็นข้อมูล ปฐมภูมิ นะครับ ถ้าเอามาจากที่อื่นอาจจะ พิมพ์ผิดพิมพ์ตก แต่ถ้าราชกิจจา เชื่อได้ 99.99% ถามว่าราชกิจจาพิมพ์ผิดไหมมีครับ มีพิมพ์ผิด แต่ก็นั่นแหละผ่านมาหลายหูหลายตาคงจะผิดได้ยาก มาตรา 14 แบ่งออกเป็นงบกลาง แบ่งออกเป็นหน่วยรับงบประมาณ แบ่งออกเป็นงบบูรณาการงบบุคลากรเงินงบทุนหมุนเวียนงบการชำระหนี้ภาครัฐงบชดใช้เงินคงคลังและก็งบชดใช้เงินทุนสำรองจ่าย รายละเอียดมีข้างหน้าครับ ต่อไปเรื่องรายจ่ายตามข้อผูกพันที่ต้องจัดสรร ไม่จัดสรรไม่ได้นะครับ มีข้อผูกพันอยู่ หนึ่งภาระผูกพันงบประมาณตามสัญญา ตามมาตรา 23 เช่นสัญญาศึกษาต่อ ของข้าราชการ ต้องจ่ายเงินอะไรเขาบ้าง เงินทุนให้เขา ทุนจากงบประมาณเนี่ยตามสัญญา สองค่าตอบแทนพนักงานราชการ พนักงานราชการที่ได้รับเงินจากรัฐไม่เรียกว่าเงินเดือนครับ เรียกว่า ค่าตอบแทน มีมากน้อยแค่ไหน พนักงานราชการก็คือลูกจ้างประเภทหนึ่ง แต่มีศักดิ์และศรีเหนือกว่าลูกจ้างประจำ มีเงินเดือนแน่นอน มีเพดานเงินเดือน ตั้งหลายหมื่น แต่เงินที่ให้พนักงานราชการน่ะ เรียกว่าค่าตอบแทน พนักงานในกระทรวงศึกษาก็มี ในทุกกระทรวงมีนะครับ ถ้าในกระทรวงสาธารณสุขเรียกพนักงานกระทรวง นะครับ มีทุกกระทรวง กระทรวงกลาโหมก็มีครับพนักงานราชการ ค่าตอบแทนพนักงานราชการ ต้องจัดสรร ตอนที่กพ.อนุมัติและทำสัญญาจ้างแล้ว นิติสัมพันธ์ระหว่างส่วนราชการกับพนักงานราชการก็คือสัญญาจ้าง สัญญาจ้าง พนักงานราชการเงินเดือนอย่างไรครับ มากกว่าข้าราชการ 40% ต่อเดือนนะ แต่พนักงานราชการไม่มีบำเหน็จบำนาญ เพราะเงินส่วนเพิ่มที่ก็เพิ่มให้ถึง 40% ต่อเดือนนั้นเขาเพิ่มให้ก่อนเขาเพิ่มให้ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นออกจากพ้นจากราชการไปไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินอื่นใดอีกแล้วจากรัฐนะไม่มีแล้ว ให้ไปก่อนแล้วไปจัดการชีวิตเอาเอง นะครับพนักงานราชการ ข้อผูกพันอีกอย่างหนึ่งก็คือรายจ่ายชำระหนี้เงินกู้ ต้องจัดสรรนะครับ เงินกู้ กู้กันทุกรัฐบาลนะครับ กู้กันทุกรัฐบาล รายจ่ายตามข้อผูกพันอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินอุดหนุนอปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เงินที่รัฐให้ ผ่านกระทรวง มหาดไทยเรียกว่าเงินอุดหนุน แต่ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 เป็นต้นไป สำนักงบประมาณจะโอนตรงไปให้อปท.เลยครับไม่ต้องผ่านกระทรวงมหาดไทยอีกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอบท.ถือว่าเป็นหน่วยรับงบประมาณ ทบทวนหน่อยอบท.คืออะไร อบจ.เทศบาลอบต.กทม.เมืองพัทยา เหล่านี้ครับเป็นอปท.ต่อไปครับการจ่ายตามข้อผูกพันอีกอย่างหนึ่งก็คือการชดใช้เงินคงคลัง เงินคงคลังก็คือเงินที่ ค้างอยู่ในคลัง รัฐบาลเอามาจ่ายได้นะ เอามาจ่ายเท่าไหร่ต้องชดใช้เท่ากับที่เอามานะครับเรียกว่าการชดใช้เงินคงคลัง ต่อไปครับ รายการตามภารกิจพื้นฐาน ภารกิจพื้นฐานก็หมายถึงแผนงานตามหน้าที่รับผิดชอบ เป็นปกติประจำของหน่วยงานนั้นๆ ของหน่วยงานนั้นๆหน้าที่ประจำของหน่วยงานนั้นๆหากหยุดดำเนินการอาจก่อให้เกิดความเสียหาย ในการให้บริการสาธารณะ ตัวนี้นักศึกษาต้องจำบริการสาธารณะ Public Service บริการสาธารณะ ส่วนราชการ เรียกว่าผู้ให้บริการ ส่วนประชาชนเรียกว่าผู้รับบริการ กิจกรรมที่ทำเรียกว่าบริการสาธารณะ รายการจ่ายตามภารกิจพื้นฐานนี้ หน่วยงานของรัฐต้องทำอย่างไร เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเป็นอย่างไร นะครับ ก็เพื่อรักษางานเดิมและก็เพิ่มเป้าหมาย งานเดิมที่มีอยู่ หากจำเป็นก็ให้ดำเนินการต่อไป และ ถ้า เป้าหมายน้อยจะเพิ่มเป้าหมายเพื่อให้บริการสาธารณะ ทั่วถึงก็คือเพิ่มเป้าหมาย นะครับเพราะฉะนั้นภารกิจก็คือรักษางานเดิมเพิ่มเป้าหมาย ของหน่วยงานของรัฐ ต่อไปรายการตามภารกิจยุทธศาสตร์ มีแผนงานยุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งหมายถึงแผนงานที่ดำเนินภารกิจตามหน้าที่ความรับผิดชอบ ในเชิงนโยบาย ที่ต้องผลักดัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่นยุทธศาสตร์ชาติ เป็นต้น ทั้งนี้ ให้เป็นไปตามที่สำนักงบประมาณกำหนดและครม.เห็นชอบ ซึ่ง รวมๆแล้วก็มีอยู่2เรื่องก็คือ1นโยบายสำคัญของรัฐบาล2นโยบายอื่น ที่จัดทำเป็นช่วงๆเป็นห่วงๆอย่างเช่นตอนนี้ก็คือนโยบายเกี่ยวกับ โควิด นะครับ โรคติดต่ออย่างร้ายแรง ในตัวนโยบายนั้นถ้าจะแบ่งเป็นประเภทเป็นลักษณะก็จะได้2ลักษณะก็คือ1นโยบายต่อเนื่อง ปีที่แล้วทำมาปีที่นี้จำเป็นต้องทำต่อ และปีหน้า ก็คงต้องทำต่ออีกเรียกว่าต่อเนื่อง2นโยบายใหม่ ปีที่แล้วไม่มีหรอกปีก่อนโน้นก็ไม่มี แต่ปีนี้มี คือของใหม่อะนโยบายใหม่ ต่อไปเป็นระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงบประมาณ ก็ มีพรบวิธีการงบประมาณ 2561 ระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายสำหรับแผนงานบูรณาการ 2559 แล้วก็พรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ 2560 โดยเฉพาะฉบับหลังนี้ยังเพิ่งประกาศใช้นะครับ ทั้ง4พรบทั้ง4ระเบียบกฎหมายเนี้ย นักศึกษาต้องไปอ่านเพิ่มเติม และผมก็ได้ เก็บ มาจาก ราชกิจจานุเบกษามาแปะไว้แล้ว สถาบันคงแปะเอาไว้ ให้พวกเราได้เปิดอ่านนะครับ ระเบียบเรื่องแรกก็คือระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ต้องมาดูเจตนารมณ์ก่อนว่า ระเบียบตัวนี้ มีเจตนารมณ์อย่างไร ประการแรกครับเพื่อให้สอดคล้องกับระบบและวิธีการจัดการงบประมาณแบบ มุ่งเน้นผลงาน งบประมาณมีอยู่หลายแบบครับ งบประมาณที่ใช้ทุกวันนี้ก็เรียกว่างบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน ผลงานตามไหนครับตามยุทธศาสตร์ เจตนารมณ์ข้อที่2มอบอำนาจและความรับผิดชอบให้หน่วยปฏิบัติสามารถบริหารงบประมาณได้อย่างยืดหยุ่น คล่องตัว ให้บรรลุเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานตามแผนที่กำหนด ไม่รัดตัวเกินไป ยืดหยุ่นคล่องตัว แต่ต้องเป็นไปโดยชอบด้วยนะครับ ไม่ใช่คล่องตัวแล้วก็เอาตามที่ตัวเองคิดว่ายังไงก็ได้มันไม่ได้เพราะมีระเบียบกฎหมายบังคับอยู่ เจตนารมณ์ข้อที่3ก็คือจัดทำค่าใช้จ่ายต่อหน่วย แผนปฏิบัติงานแผนการใช้จ่ายงบประมาณ การรายงานผล สอดรับกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณมีความรวดเร็วมีประสิทธิภาพคุ้มค่าโปร่งใส สามารถตรวจสอบและเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ เรื่องการเงินการทองในสมัยก่อนเนี่ย หน่วยราชการ ไม่ค่อยให้พวกเรารู้หรอก แต่ทุกวันนี้กฎหมายว่าต้องเปิดเผยต่อสาธารณชน การประกาศในราชกิจจานุเบกษาถือว่าเป็นการเปิดเผย นะครับ ต่อไปครับ หลักการสำคัญของระเบียบ ประการแรกกำหนดให้มีความสอดคล้องกับระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานอย่างที่ผมว่าแล้ว 2กำหนดวิธีการจัดการงบประมาณ จะโอนจะเปลี่ยนแปลง ได้ โดยลดขั้นตอน ให้บริหารอย่างรวดเร็วเกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่า หลักการที่ข้อที่3กำหนดการมอบอำนาจและความรับผิดชอบให้หัวหน้าส่วนราชการบริหารงบได้อย่างยืดหยุ่นคล่องตัวสูง ด้วยตนเองมากที่สุดแต่ต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะ หลักการต่อไปครับ กำหนดให้ส่วนราชการบริหารให้บรรลุเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ตามแผนงานและแผนบูรณาการ และในหลักการ ของระเบียบฉบับนี้ยังกำหนดเครื่องมือ เอาไว้ด้วย ก็คือต้นทุนแผนการรายงานผล และก็ระบบ GFMIS Government Fiscal Management Information System GFMIS จำเอาไว้ด้วยนะคำนี้ ใช้อยู่ทุกส่วนราชการ แปลว่า ระบบ ระบบสารสนเทศ เกี่ยวกับการจัดการการเงินของรัฐ Fiscal Government นะการเงินของรัฐ แล้วก็หลักการอีกข้อหนึ่งครับกำหนดการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสเปิดเผย การ บริหารภาครัฐ ในยุคหลังนี้เน้นเรื่องธรรมาภิบาล เน้นเรื่องธรรมาภิบาล เพราะฉะนั้น พวกเราต้องคุ้นกับคำนี้ทำตัวให้คุ้นกับคำนี้ และรู้ความหมายของคำนี้ เปิดดูได้ใน Google นะเยอะ ความหมาย โดยย่อความหมายโดยพิสดาร มีนะครับ ต่อไปครับหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติทั่วไป การใช้งบประมาณรายจ่ายจำแนกออกเป็น2ประเภท ตามระเบียบข้อ 5 1 งบประมาณรายจ่ายสำหรับส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ให้ใช้ตามรายการที่ระบุในเอกสารประกอบ พระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติก็คือพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือตามแผนการใช้จ่ายของส่วนราชการที่ได้รับอนุมัติ ได้โอนได้เปลี่ยนแปลง และก็ให้ใช้จ่ายเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายผลผลิตหรือโครงการ ข้อที่2ครับงบประมาณรายจ่ายงบกลาง งบกลางนี่ก็แบ่งกันเป็น2ประเภทครับ1งบกลางตามสิทธิ ให้ขอเบิกจ่ายจากกรมบัญชีกลาง นะครับอันนี้ไม่ใช่สำนักงบประมาณแล้วนะครับ งบกลางตามสิทธิ์เป็นเรื่องของกรมบัญชีกลาง แต่ถ้างบกลางอื่น เป็นเรื่องของ สำนักงบประมาณ นี่คือข้อแตกต่าง งบกลางตามสิทธิ์คืออะไรครับ สิทธิ ของข้าราชการในการเบิก ค่ารักษาพยาบาล ช่วยการศึกษาบุตร นี่แหละครับ งบกลางตามสิทธิ ผู้ทรงสิทธิ์ ต้องใช้สิทธิ์ขอเบิก จึงจะได้เงิน ถ้าไม่ใช้สิทธิ์ขอเบิกก็ไม่ได้เงิน นะครับ ผมไป รักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลของรัฐจ่ายตังไป แล้วผมไม่เอาใบเสร็จมายื่นต่อส่วนราชการเพื่อขอเบิก แสดงว่าผมไม่ได้ใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางไม่จ่ายให้ผมหรอก เขาจ่ายตามสิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์ ต้องขอใช้สิทธิ์ จึงจะได้งบนี้ นะครับ ถ้างบกลางประเภทที่2คืองบกลางอื่น ให้ใช้จ่ายตามที่ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณเป็น ผลผลิตเป็นโครงการหรือเป็นรายการ นะครับ